จะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟ automatic นะครับยี่ห้อ SAECO LIRIKA BLK นะครับผมก่อนอื่นเครื่องนี้ก็จะมากับปลั๊กที่เสียบปลั๊กปกติทั่วไปตามบ้านนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้ว นะครับ เราก็จะมากดปุ่มสวิตช์เปิดปิดด้านหลังเครื่อง อยู่ใกล้ๆกับบริเวณสายไฟนะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเปิดปิดโอเค เสร็จแล้วก็จะมาสังเกตดูที่ ไฟตรงเครื่องนะครับจะมีปุ่มไฟสีแดงๆขึ้น ครับ ก็จะกดเปิด แล้วก็รอสักครู่ เราจะรู้ว่าเครื่องพร้อมต่อเมื่อหน้าจอเราจะเป็นสีเขียวเป็นรูปแก้วสีเขียวนะครับ นี่คือหม้อต้มน้ำกำลังทำการต้มน้ำเพื่อให้อุณหภูมิพร้อมในการชงกาแฟนะครับ ครับเมื่อสถานะของเครื่องพร้อมแล้วเราก็จะมาทำการใส่น้ำก่อนนะครับสังเกตครับฝาสองฝั่งนะฮะฝั่งนี้จะใส่น้ำนะครับ นี่ครับ ก็ใส่น้ำได้ปกตินะครับผม ครับโดยที่เครื่องนี้ก็จะมีสถานะบอกว่าระดับน้ำอยู่แค่ไหน นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาให้เรียบร้อยเพื่อกันแมลงและฝุ่นเข้าไปนะครับ ครับจากนั้นเราก็มาทำการใส่เมล็ดฝั่งนี้ ครับ แล้วก็เช่นเคยครับเราก็ต้องปิดฝาไว้นะครับ กันไม่ให้พวกแมลงเข้าไป ครับทีนี้มารู้จักเครื่องกันครับ ก่อนอื่น มาดูปุ่มกันก่อนนะ ปุ่มบนหน้าจอเนี่ยจะมีอยู่แค่4ปุ่มนะครับปุ่มบนนี้สังเกตนะครับจะเป็นแก้วเล็กก็คือจะเป็นกาแฟ1ช็อตนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นกาแฟ2ช็อตนะครับส่วนด้านขวานี้ก็จะมีแค่2ฟังก์ชันครับด้านบนเนี่ยสังเกตรูปภาพนะครับจะเป็นปุ่มตีฟองนม นะครับส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นน้ำร้อน ปกตินะครับผมเป็นสำหรับชงเมนูอื่นนะครับ ทีนี้มาลองดูฟังก์ชันในการชงดูนะครับนี่หัวนี้สามารถปรับเลื่อนได้นะครับเลื่อนลงปุ๊บ เพื่อแก้วต่ำนะฮะ ลองดูนะครับกาแฟ1ช็อต แค่กดเพียง1ปุ่มง่ายๆครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องมาทำงานนะครับ ครับกาแฟที่ได้นะครับก็จะเป็นช็อตของเอสเปรสโซ่ นะครับที่พร้อมสำหรับใครที่ดื่มเอสเปรสโซ่ก็สามารถดื่มได้เลยนะครับส่วนใครที่จะทำเป็นเมนูอเมริกาโน่ก็แค่เพิ่มน้ำร้อนเข้าไป นะครับผม ครับ1ช็อตผ่านไปนะครับทีนี้เรามาดูเวลาชง2ช็อตบ้างนะครับ ทุกครั้งก่อนการชงนะครับจะสังเกตหน้าจอให้เป็นรูปแก้วสีเขียวนี้ นะครับทีนี้มาลองดูกด2ช็อตนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับปุ่มเดียว แล้วปล่อยให้เครื่องทำงาน ครับนี่ครับสำหรับเครื่องออโต้นะครับครีมาที่ได้ก็ ถือว่าเป็นระดับที่ดีมากพอสมควร ครับนี่ครับโอเค พอก่อนพอครับ เราจะมาสาธิตวิธีการตีฟองนมนะครับก่อนอื่นเทคนิคง่ายๆครับก็ นมต้องเย็น นะครับอันนี้ข้อสำคัญเลยนะครับแล้วก็เทลงบน pitcher ที่พร้อมตีนะครับ เตรียมไว้ เสร็จปุ๊บวิธีตีฟองนมจากเครื่องนี้มีวิธีหลักการง่ายๆครับ อันดับแรก กดปุ่มเครื่องตีฟองนมตรงนี้นะครับที่เครื่องเลยนะครับปุ่มบน กดปุ๊บ รอก่อนครับให้มันต้มน้ำ ขณะนี้กำลังรออุณหภูมินะครับให้มันได้นะครับ ครับผม ครับหลังจากนั้นจะมีสัญญาณดังแบบนี้ประมาณสัก10 ครั้ง แล้วก็เครื่องฟองนมก็จะไล่น้ำออกมา นี่ครับเราให้เครื่องไล่น้ำให้หมดก่อนให้เหลือแต่ไอน้ำ กดหยุด1 ครั้ง จากนั้นเราก็จะเอา pitcher ที่มีนมใส่เข้าไปพร้อมตีนะครับ กดที่ปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราได้แล้วตามที่ต้องการเราก็กดหยุดแค่ตรงนี้เห็นไหมสังเกตจะมีคำว่า stop อยู่ตรงนี้กดหยุดครับ นี่ครับ ฟองนมได้เป็นอย่างนี้ ครับผมทีนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องตีฟองนมนะครับเราต้องทำความสะอาดตรงหัวตีฟองนมทันทีนะครับ นี่ครับเช็ดเลย อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับเพราะนั้นจะเป็นคราบนมและอาจจะทำให้ท้องเสียได้นะครับนมจะบูด ครับผมเท่านี้เป็นอันเสร็จครับฟองนมที่ได้ลองดูฮะ พร้อมในการชงเมนูลาเต้หรือคาปูชิโน่ ครับ เมื่อเราชงกาแฟเป็นแล้วทีนี้เราต้องมาดูการดูแลรักษานะครับในการ maintenance ของมันนะครับ ก่อนอื่นคืออันดับแรกที่ต้องทิ้งคือกากกาแฟ หลังจากการชงแล้วประมาณ15แก้วนะครับกากในนี้ก็จะเต็ม ทำยังไง ง่ายๆครับ ฝาชงหัวชงเมื่อกี้ที่ดึงลงมาต้องดึงขึ้นไปให้สุดนะครับผม ก้านตีฟองนม ให้ออกพ้นระยะ เพื่อทำการเปิดฝา นะครับเราก็จะเปิดฝาออกมา นี่ครับสังเกตง่ายๆตรงนี้จะมี ช่องใส่กากกาแฟอยู่นะครับเราก็แค่เอาออกมาง่ายๆครับเอากากไปทิ้ง เอาก่อน แล้วก็นำมากลับมาวางที่เดิม นะครับวางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ดันเข้าไปให้สุด สังเกตง่ายๆครับดันสุดหรือไม่มาดูที่จอหน้าจอครับถ้าเป็นสีเขียว คือเสร็จแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะครับแล้วก็ถาดน้ำทิ้งนะอันนี้ก็สามารถไปทิ้งได้เลยนะครับผม ครับ เมื่อกี้เราสาธิตวิธีทิ้งกากแล้วนะครับผมทีนี้ถาดที่ถอดออกมาเนี่ยตัวนี้ นะครับ เมื่อนำกากไปทิ้งแล้วเนี่ยถาดนี้ก็ถอดไปล้าง นะครับถอดไปล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมากลับใส่ที่เดิมโดยที่อย่าลืมนะครับ เนี่ยถังใส่กากกาแฟอย่าลืมนะครับ แล้วก็ดันให้สนิทเหมือนเดิม วิธีสังเกตง่ายๆครับว่าสำเร็จหรือไม่ก็คือดูหน้าจอ ถ้าไม่เป็นสีเขียวคือท่านอาจจะดันไม่สนิทหรือติดขัดอะไรนะครับ